เรียนคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางนิภาพรศักดิ์แสนผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการปัจจุบันศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามตั้งอยู่ที่ 268 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามมีรูปแบบการให้บริการ 3 รูปแบบได้แก่แบบไปกลับแบบที่บ้านและแบบหน่วยบริการมีสถานที่ให้บริการดังนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองมหาสารคามมีหน่วยบริการทั้งสิ้น 9 หน่วยบริการได้แก่หน่วยบริการแกดำหน่วยบริการกันทรวิชัยหน่วยบริการเชียงยืนชื่นชมหน่วยบริการโกสุมพิสัยกุดรังหน่วยบริการบรบือหน่วยบริการวาปีปทุมหน่วยบริการนาดูนหน่วยบริการพยัคฆภูมิพิสัยและหน่วยบริการยางศรีสุราษฎร์นาเชือกห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกมี 2 ห้องเรียนได้แก่ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนวันครู 2502 ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือและศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลมหาสารคามศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ9ประเภทความพิการปัจจุบันมีผู้เรียนที่รับบริการทั้งสิ้น 382 คนมีผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 92 คนวิสัยทัศน์มุ่งเน้นการให้บริการและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษตามมาตรฐานการศึกษาอย่างมีคุณภาพโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายด้วยวิถีพอเพียงอัตลักษณ์ร่าเริงยิ้มง่ายไหว้เป็นเอกลักษณ์บริการดีสถานที่ร่มรื่นสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางนิภาพรศักดิ์แสนผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครูการนำความรู้สู่การปฏิบัติการวางแผนนิเทศและติดตามรวมถึงการสรุปติดตามรายงานผลจากผลการดำเนินงานพบว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนในปีการศึกษา 2563 จากจำนวน 367 คน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 98.91 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการมีส่วนร่วมในการทำแผนจากหลายภาคส่วน การมีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน การดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลประเภทสถานศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว ในปี 2564 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่น ปีที่ 1 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ประเภทครูและบุคลากร ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม นางสาวศิโรรัตน์วรเชษฐ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ตัวแทนเข้าร่วมประกวดในระดับชาติ นางดาราลักษณ์เอกโชติ รางวัลเหรียญทองด้านวิชาการ นางสาวธีมาพรขุริมน รางวัลเหรียญทองด้านบริหารจัดการ นายฉัตรชัยราชภักดี ได้รับคัดเลือกให้นำเสนอผลงานวิชาการในการประชุมวิชาการระดับชาติด้านการศึกษาพิเศษ ครั้งที่ 9 ประจำปี 2564 ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้ 6 ทักษะการเรียนรู้หลัก มีการจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดให้มีแหล่งเรียนรู้เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือและรูปแบบที่หลากหลาย ส่งผลให้ผลการเรียนของผู้เรียนปีการศึกษา 2563 จากผู้เรียนจำนวน 367 คน ผ่านระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา มีการบริหารตามแผนปฏิบัติการและปฏิบัติตามแผน มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการดำเนินการตรวจสอบภายใน ส่งผลให้มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ร้านค้า ประชาชน สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา มีแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และการป้องกันการกระทำผิดวินัย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ถูกร้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 7การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผนงานโครงการที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้มีโครงการหรือกิจกรรมร่วมกันคิดเป็น80%เช่น โครงการเลี้ยงเป็ดไข่สำหรับผู้ดูแลคนพิการ และกิจกรรมนิเทศติดตามการเลี้ยงเป็ดไข่สำหรับผู้ดูแลคนพิการโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดมหาสารคาม รวมถึงกิจกรรมวันสำคัญของสถาบันชาติและศาสนา ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษากำหนดผู้รับผิดชอบและจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตามประเมินผล ส่งผลให้มีนักเรียนได้เข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียนจำนวน 15 คน คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อ ได้รับบริการช่วงเชื่อมต่อของนักเรียน มีแผนงาน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อ ได้รับการช่วงเชื่อมต่อของนักเรียน มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้เกี่ยวข้องทราบ ส่งผลให้ปีการศึกษา 2563 ส่งต่อผู้เรียนได้จำนวน 7 คน จากแผนเตรียมความพร้อมเพื่อส่งต่อจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 7.75 ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานมีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ จากการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วมและหลักธรรมาภิบาลทำให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รวมถึงได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว เป็นไปตามการขับเคลื่อนนโยบายของสพฐ สู่การปฏิบัติ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เป็นอย่างสูงค่ะ